สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนนมันธนีนะคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆมาชวนเพื่อนๆมาแต่งตัวนะคะ ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วง แต่ก่อนอื่นก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมที่จะกด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนนะคะ แล้วก็ติดตามช่องของแนนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่อยากจะพูดคุยกับแนนไปตามแนนได้ใน Instagram ส่วนตัวของแนนนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นไลฟ์สไตล์แฟชั่นต่างๆ ที่แนนใช้หรือดำรงชีวิตในประจำวันเนี่ย ก็ไปเป็นเพื่อนกันได้ใน Instagram นะคะ เพราะว่า Instagram ของแนนนะแนนจะอัปโหลดสตอรี่ทุกวันนะคะ แล้วก็จะทำให้เราใกล้ชิดแล้วก็พูดคุยกันแบบง่ายๆมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แนนจะพาเพื่อนๆมาดู ห้า แฟชั่นที่แนนจะเอามาฝากกันนะคะ ลุคนี้นะคะเป็นลุคที่แนนจะออกไปซื้อกับข้าวแล้วก็ไปจิบกาแฟกับเพื่อนง่ายๆนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะคะในการแต่งตัว รองเท้าเนี่ยใช้ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ กระโปรงเนี่ยของ Zara เสื้อข้างในเป็นเสื้อสีดำแขนยาวธรรมดานะคะ เป็นของ Zara ค่ะ แล้วเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย แนนจำแบรนด์ไม่ได้เดี๋ยวแนนจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่มีมูลค่าราคาแพงนะคะ และนี่ก็คือ total look ของใน outfit แรกค่ะ
Saw your picture on my timeline.
ค่ะในส่วนของลุคที่สองนะคะ เป็นลุคที่ออกไปจิบชาง่ายๆกับเพื่อนนะคะ ที่ร้านกาแฟแบบสวยๆนะคะ ซึ่งแนนไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาฝากเนาะ แต่แนนจะเอา total look ของแนนมาฝากนะคะ รองเท้าที่แนนใส่เป็นของ Prada นะคะ ซึ่งแนนซื้อมานานมากนะคะ ประมาณหกปีแล้ว น้องยังใช้การได้อยู่นะคะ ส่วนชุดเนี่ยเป็นชุดที่ออกมาใหม่ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ราคา ยี่สิบ ยูโรเองแหละ สวยมากออกมาในสไตล์ Simple Man เลยนะคะ Simple Man ดูสิออกเสียงตายละ
แล้วก็กระเป๋าคลัชของ Chanel นะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่แนนเพิ่งได้มาจากของขวัญวันเกิดปีที่ผ่านมานะคะ และนี่ก็คือลุคที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลุคที่สามเลยค่ะ ชุดนี้ก็จะออกแนว street fashion หน่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่แนนจะไปช้อปปิ้งค่ะ ซึ่งเป็นวันที่แนนซื้อรองเท้าบูทมานะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปไปดูกันนะ คลิปที่แนนมาอวดของขวัญวันเกิดนะคะ ในส่วนของชุดนี้ที่แนนใส่นะคะ เครื่องประดับนี้เริ่มที่กำไลก่อนเลยนะคะ ก็เป็นของขวัญวันเกิดเหมือนกันนะคะ กำไล Hermes กระเป๋าสีดำของ Lindy นะคะ ชุดของ Sandro นะคะ แล้วก็รองเท้าของ Valentino ค่ะ ซึ่งเป็นลุคที่แนนไปช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งพอหลังจากนั้นก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นลุคแบบไปกินข้าวกลางคืนได้ต่อนะคะ โดยที่แนนเปลี่ยนกระเป๋านะคะ แล้วก็ใช้ต่อในภาคกลางคืนค่ะ
ในส่วนของลุคที่สี่นะคะ วันนี้แนนจะ กำลังที่จะเดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยแนนก็จะแวะเที่ยวเมืองเมืองเล็กเมืองนึง ก็เลยการแต่งตัวก็คือจะไม่เยอะเกินไป เพราะว่าเป็นเมืองที่เล็กๆนะคะ แล้วก็ทำไมถึงไม่เยอะเกินไป เพราะว่าต้องเข้าใจว่า คนเยอรมันเนี่ยเขาไม่ได้แต่งตัวแบบหวือหวาหรือว่าเยอะเกินไปอย่างเงี้ย บางทีเราแต่งตัวแบบ มุ้งมิ้งตะมุตะมิมากเกินไปเดี๋ยวโดนฝรั่งนินทาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเวลาที่แนนไปเมืองเล็กๆเนี่ยแนนก็จะแต่งตัวแบบไม่เยอะเกินไป เดี๋ยวไปดู total look กันนะคะ ตอนที่ใส่รองเท้าแล้วแล้วก็แจ็คเก็ตค่ะ นี่นะคะ เป็นลุคที่สี่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ
ค่ะในส่วนของลุคที่สี่นะคะ อย่างที่แนนบอกเพื่อนๆเนาะว่าแนนได้มาเดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมเพื่อจะกลับไปทำงานโดยรอบนี้นะขับรถไปแล้วแนนก็เลยแวะระหว่างทางนะคะที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งก็จะได้ความเป็น feel แบบสไตล์คนเยอรมันแบบ real จริงๆนะคะ ซึ่งการแต่งตัวในครั้งนี้แนนก็เลือกแต่งตัวที่แต่ละรอเรือรอริงนี่นะฉันจะพูดผิดบ่อยมากแนนก็เลือกแต่งตัวนะคะที่จะแต่งตัวออกแบบสไตล์แบบว่าแบบคลาสสิกง่ายๆไม่เยอะเกินไปนะคะ โดยเสื้อผ้าที่แนนเลือกใช้นะคะ เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นของ Mango ค่ะ เข็มขัดเป็นของ Hermes นะคะ รองเท้าเป็นรองเท้าบูทคู่ใหม่ที่แนนเพิ่งซื้อมาเนาะเป็นของ Hermes เหมือนกันค่ะ ส่วนกระเป๋าเป็นเอ่อ Hermes Lindy นะคะ แล้วก็แจ็คเก็ตเนี่ยเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ส่วนแว่นตาเป็นของ Christian Dior ค่ะ นี่ก็คือเป็นลุคที่สี่ที่แนนเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ในการแต่งตัวบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ
ลุคที่ห้านะคะ วันนี้ก็เป็นการแต่งตัวง่ายๆค่ะ กระโปรงเนี่ยซื้อมาจากเกาหลีนะ เสื้อก็ เอช แอนด์ เอ็ม แบบซึมๆ สิบยูโรนะคะ แล้วก็กระเป๋าน้อง Hermès ยังเฮออยู่นะคะ รองเท้าก็ Hermès ค่ะ
ค่ะแล้วนี่ก็คือทั้ง ห้า outfit ที่แนนเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นคลิปที่สั้นๆนะ เพราะว่าแนนทำเป็นครั้งแรกก็อาจจะมีเคอะเขินกันบ้าง ยังไงแนนฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วแนนก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมกันมาแล้วอยู่เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แนนขอบคุณและสวัสดีค่ะ